สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน และก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงก็มีที่รับชมรับ ติดตามกันอยู่นะครับผมสวัสดีไปหาทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ลุงหนวดก็พา รับชม มารับชมดอกไม้ชนิดนี้กัน ทั้งกินได้ทั้งเป็นดอกไม้ประดับ ชื่อดอกเชอรี่ครับดอกเชอรี่นั่นเองเนาะเชอรี่ที่ทุกคนเคย ได้กินผลได้รู้ได้สัมผัสมา พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กินได้นะครับพันธุ์กินได้ ดอกเชอรี่ที่น่ารักน่ารักก็ได้สีแดงๆส้มๆนั่นแหละ ตอนนี้ออกดอกแล้ว ในสวนหลังบ้านของลุงมีสามชนิดครับสามชนิดชนิดกินได้กับชนิด กินไม่ได้ ชนิดอ่าเป็นไม้เป็นไม้ประดับครับประดับ ประดับสวยงาม มีแบบห้อยลงมาแล้วก็แบบเป็นยืนต้นครับ แต่ที่แน่ๆมาดู ชนิดนี้กันก่อนเนาะชนิดนี้คือชนิดกินได้ครับเป็นผล ให้กินกัน ต้นใหญ่พอสมควรเหมือนกัน คิดว่าปีหน้าจะย้ายครับ ขุดจะขุดย้ายไปที่ไร่กันปีนี้เอาไว้นี่ก่อน เพราะปีนี้ขุดไม่ทัน คาล็อกดาวน์ซะก่อนครับล็อกดาวน์เขาห้ามออกเดินทาง ไม่เกินห้ากิโลเลยไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ก็เลยมา คาอยู่ที่บ้านนี่แหละอยู่ที่ไร่โออยู่ที่สวนหลังบ้านนี่แหละ ครับต้นนี้ครับสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ดอกของเขานี่ก็ ขาวสวยงาม ประทีนี้พามาชมพันธุ์ พันต้นกันครับพันต้นใหญ่ครับ พันต้นใหญ่ ไปไปเรื่อยๆก็เดินก็เชิมดอกไม้ไป ไปในตัวด้วยไว้ก่อนเนาะ ก็มีดอกอะไรบ้างลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันให้ชื่ออะไร ตอนนี้กำลังออกดอกหลายอย่างครับหลายสไตล์ตอนนี้ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ออกดอกครับตอนนี้ ไปมาดูชน ต้นเชอรี่แบบ ไม้ยืนต้นครับต้นใหญ่ อายุเก่าแก่เลยดูดิ เห็นไหม ขาวๆนี่เนี่ย นี่คือเชอรี่พันธุ์ยืนต้นครับ พันธุ์นี้กินไม่ได้ครับกินดอกเออกินผลไม้ไม่ไม่ไม่มีผลไม้ให้กินเลยไม่มีไม่มีลูกให้กินนะเนี่ยง่ายๆ ดอกใหญ่ขาวบริสุทธิ์ ถ้าอุ้งมือลุงเลยเห็นไหมย้อยลงมาเป็นเป็นเป็นดอกไม้ที่ย้อยลงมาแต่ไม่มากปีนี้ ดอกไม่มากนัก มันกำลังบานเต็มที่ นะ มีดอกไม่มากแต่ต้นใหญ่มากเลยดูต้นของเขาดิ ลำต้น นะ ปราชนีพาไปชมเชอรี่อีกชนิดหนึ่งครับชนิดที่ ต้นเหมือนร่มครับมันร่มกลางลงมาแล้วเขาเรียกว่าเชอรี่ weeping cherry ครับ weeping cherry ไปตามมาดูด้วยครับผม ฝั่งนี้ บรรยากาศในส่วนหลังบ้านครับ ตอนเช้าๆลมลม พัดกระโชกกระโชกเป็นระยะระยะ ดอกไม้นานาพันธุ์ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยออกกันมากันเยอะแยะแล้วตอนนี้ ไป เดินมาชมด้วยกันอย่างจุใจเลยวันนี้ลุงจะไม่ปิดกล้องไม่ไม่ปิดหน้ากล้องวันนี้ นี่ก็เคเมเลียเคเมเลียที่เคยให้ชมให้รีวิวชมกันนะ ออกดอกเรื่อยๆครับ เคเมเลีย ดอกไม้ด่างๆดอกไม้ด่าง สวยงามไปอีกแบบเนาะ ตัวนี้เริ่ม ออกดอกเต็มต้นเลย นี่พันธุ์นี้ครับพันธุ์นี้ที่ลุงคุยตะกี้นี้ พันธุ์เชอรี่ weeping ครับ weeping cherry ดอกเหมือนกันตะกี้แหละห้อยลงมาก็ขาว แต่ต้นของขาวเหมือนเหมือนร่มกลางลง เป็นที่นิยมของผึ้งกันผึ้งน้อยกำลังมาแล้วเห็นไหม เหมือนร่มกลางลงมาลุงเอาลงตรงนี้หลายปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้วตอนนี้ คิดว่าปีหน้าจะย้ายขนย้ายไป ไม่รู้ว่าจะ ขุดไปหรือเปล่ามนุษย์เนี่ย ลำต้นใหญ่มากเลยใหญ่มากๆเลย ปีนี้ออกดอกให้ พอใจอยู่เหมือนกันปีนี้ นี่เป็นปีแรกที่ออกดอกให้พอพอใจเมื่อว่าก่อนดอกไม่ถึงขนาดนี้นะดอกสี่ห้าดอกก็เขาหมดไป เป็นคิด คงเป็นเพราะว่าลุงตัด กิ่งเขาออกสั้นไป เมื่อก่อนนะ กลางลงมาเหมือนร่มครับเหมือนร่มเลยไง ยอดเขากลางลงมากลางลงมาเหมือนร่มเงี้ยกลางลงมา ลุงตัดออกไปสั้นๆไปเลย ใบกำลังออกมาแล้วไปทีนี้มาดูอีกพันหนึ่งครับอีกพันหนึ่งมีหลายพัน พันนี้ สีชมพูครับห้อยลงมาเหมือนกันสวยงามพันนี้ มาฝั่งนี้ มามาฝั่งหน้าบ้านครับนี่หน้าบ้านหน้าบ้าน ขนย้ายต้นไม้ ไปเรื่อยๆไปไปที่ไร่ครับตอนนี้ มาคาล็อกดาวน์ซะก่อนก็เลยเลยคากันปึ๊กเลยนี้ไปไม่ได้เลยตอนนี้ เจ้าแคมเมเลียก็ออกดอกไปเรื่อยๆ หน้าบ้านหน้าบ้าน พันห้อยลงมาครับพันนี้เห็นไหม ชึ้ง พันนี้จะสวยงามไป เหมือน cherry blossom ที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเหมือนกันแหละเหมือนกันเลย ก็จะเรียกคนละชื่อเนาะคนละประเทศคนละชื่อไป ต้นนี้เก่าแก่ครับใหญ่มากเลย ใหญ่ ผสมผสานกับดอกเอเซเลียครับนี่ก็เอเซเลียก็กำลังอลังการนะเอเซเลีย ดูสีเอเซเลียดิ ลำต้นของเขานี้ ใหญ่ เท่าขาช้างเลยนะนะลำต้นของเขาใหญ่ครับใหญ่มากเลย เป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะ เมืองหนาวเมืองไทยนี้จะถ้าจะขึ้นก็คงตามดอยตามภูเขาเชียงใหม่ ดอยถนนนะที่อากาศเย็นๆนะครับ ผึ้งเยอะเลย อืม หอมครับหอมหอม เห็นหน้าลุงแล้ว <laughs> ไปเป็นไงบ้างนี่สวยสวยงามกันไหม <laughs> นะ ไปอย่างหนึ่ง ไป พอดูพอ ชมกันเนาะ โอเคนะครับผมไปไงเขาลุงขอจบที่นี้ก่อนนะครับผมไปขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยลุงแล้วนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สวัสดีครับจากออสเตรเลียครับผม สวัสดีครับ